ดีท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องแบงค์พาชมนะครับบอนสีสวนน้องแบงค์นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นลูกไม้นะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ลูกไม้เขาจะเริ่มกัดจากชมพูนะครับ ลูกไม้คือ อ่า เอาเอามาผสมกันผสมเกสรนะครับ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเนาะนี่ครับ อันนี้จะเป็น ต้นลูกเขานะครับ นี่ต้นลูกเขาเนี่ยครับ สวยมากๆเลยครับ เดี๋ยวมาดีมาดูลูกไม้ต้นนี้กันดีกว่านะครับ ลูกไม้ต้นนี้ก็จะเป็น เหมือนหน้าออกไก่เนาะเนี่ยครับ สวยมากๆครับ วันนี้น้องแบงค์จะพาชมสวนเนาะอันนี้เป็นลูกไม้นะครับ เอาไปตั้งประดับหน้าบ้านสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์ก็จะมีต้นไม้มาแบ่งปันนะครับ ฝากกดติดตามช่องให้น้องแบงค์ด้วยนะครับ นี่ ต้นนี้กระดูกใบนะครับ กระดูกใบเนี่ย จะเป็นสีเขียวนะครับ ใบจะออกเป็นสีชมพูนะครับ ใบแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ พออันนี้ใบพอน้องโตหน่อยก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ จะเป็นลูกไม้ชมพูฟอร์มกอใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมนี่ครับ นี่อันนี้เป็นลูกไม้ชมพูใบบางนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบใบบางเนาะ เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้กระดูกดำนะท่านผู้ชม ลูกไม้กระดูกดำนะครับ กระดูกน้องกระดูกใบนะครับ จะเป็นกระดูกดำนะครับ ใบจะเป็น ทรงน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วน้องก็จะมีจุดนะครับ เอกลักษณ์เนี่ยจะเป็นจุดสีขาวๆนะครับ นี่ รอบๆเลย ตัวนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับจะเป็นม่านนางพิมพ์นะท่านผู้ชมนะครับ ม่านนางพิมพ์ เดี๋ยวท่านผู้ชมดู นี่ครับ นี่ ม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์ฟอร์มกอท่านผู้ชม กอนึงเนี่ยน้องแบงค์จะใส่ ใส่ไปสามต้นนะครับ เนี่ยกอนึงใส่ไปสามต้นนะ กระถางจะเป็นกระถางกระถางสิบนะครับ เนี่ยครับ กระถางสิบ กอนึงใส่ไปสามต้นนะครับ เริ่มจากต้นไม่ใหญ่นะครับ เริ่มจากต้นไม่ใหญ่แล้วใส่ไปสามต้นน้องก็จะแบบแตกฟอร์มกอแบบนี้นะครับ เอ๊ะบางทีมือใหม่นะครับ อาจจะจะสงสัยเนาะน้องแบงค์ใช้ดินอะไรนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์จกให้ดูจกให้ดู นี่นะครับ ดินน้องแบงค์จะเป็น ใบก้ามปูนะครับ อ่า หรือใบชำชาเนาะนี่ครับ นี่ครับ ผสมกับดินนะครับ ดินดินร่วนนะครับ แล้วก็จะมีใบมะขามนะครับ จะเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับ เพื่อช่วยช่วยให้น้องบอนสีเนี่ยสวยแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลี้ยงเลี้ยงอยู่ใต้สแลมนะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยจะเป็นจะเป็นจะเป็นพยางปูบ่อนะครับ แบบนี้เลยนี่ครับนะครับ อันนี้จะเลี้ยงเลี้ยงในพยางปูบ่อนะครับ แล้วก็ลองหล่อน้ำไว้นะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูลูกไม้นะครับ นางรากสดสวยมากๆเลย ท่านผู้ชม นี่ไงเจอแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบ อันนี้หน่อยนะท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ ลูกไม้นางรากสดนะ โอ้โหหลายกอมากนะครับ นี่นะครับ ลูกไม้นางรากสด อันนี้แม่น้องแบงค์เพิ่งรดน้ำไปเนาะ น้องเขาก็จะแบบใบเรียวๆนะครับ สวยมากๆนะครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเนาะ นี่ครับ เราสามารถเอาไปเป็นของฝากนะครับ อ่างานเกษียณหรือว่า อ่างานต่างๆที่เป็นมงคลได้เลยนะครับ เพราะว่าชื่อของน้องเนี่ยก็บางหลายๆต้นนะครับ ก็เป็นมงคลเนาะนะครับ พามาชมตู้เปิดกันบ้างนะครับ ตู้นี้จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะท่านผู้ชมนะครับอ่ามาดูต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้นางวิชุดานะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นางยักษ์วิชุดา ต้นนี้เป็นมนเทียนทองนะท่านผู้ชม มนเทียนทองสวยมากๆเลย อ่า เรือนหลวงนะครับ ชื่อเป็นมงคลสวยมากๆครับ แล้วต้นนี้เป็นต้นแม่นางสุชาดานะครับ ทอฝันนะครับ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยนะครับ น้องเป็นใบไทยใบหนามากๆอ๋อบอนใบกลมนะครับ พรไอ้ไข่นะครับ พรไอ้ไข่ นี่ครับ ไซส์ใหญ่เริ่มเลย ส่วนตู้นี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกไม้นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้จะเป็นบอนเก่านะ นารายณ์เรืองภพนะครับ นี่ครับ สวยมากๆ นารายณ์เรืองภพนะครับ สีปาดนะครับท่านผู้ชม นี่กัดสีสวยมากๆครับ หรือสีมงคลนะครับ นี่จะเป็นใบชมพูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม่ไม่น่าจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นี่จะเป็นลูกไม้นะครับ นี่ใบใหญ่สวยมากๆครับ นี่เต็มมือเลยนี่ครับ อ่าตัวนี้รัตนมณีนะครับ นี่สวยมาก มนต์สวรรค์นะครับ จะเป็นลูกไม้มนต์สวรรค์นะต้นนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นลูกไม้ทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้ชมพูนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้ อ่าไม้ใหม่นะครับ จะเป็นอึ่งสยามนะครับ เนี่ยน้องแบงก์ก็ตั้งแม่เลยชอบมากๆครับ น้องใบก็จะลายๆแบบนี้นะครับ นี่อึ่งสยาม เทพยาธรนะครับต้นนี้สวยมากๆครับ อยู่นอกตู้เนี่ย ก็คือน้องก็จะมีข้อเสียนะท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเจอแมงกินแบบนี้เลยนี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ แมงกินเลยนะครับ นี่เจ้าเมืองเชียงใหม่นะครับ นี่ ไม้นอกตู้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้แหละท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะครับ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพามาชมบอนในตู้กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นบอนในตู้นะครับ เลี้ยงจะค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้า ถ้าใบน้องเยอะแล้วนะครับ เราสามารถเนี่ยเอาออกมา ไว้นอกตู้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม น้องแบงค์พาชมบอนสีนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ต้นนี้นรินทิพย์นะครับ นี่ต้นนี้ นรินทิพย์นะครับ เหนือดวงครับต้นนี้อ่า สวยๆเลยนะครับ ป้ายชมพูสวยมากๆครับ นี่ครับ เทพคีรีนะครับ แต่จริงต้นนี้ป้ายเนาะแต่ตัวนี้ไม่ป้ายแล้ว ชึบ อ่ะ อันนี้ดารานพรัตน์นะครับ บัวสวรรค์นะครับท่านผู้ชมป้ายสวยมากๆครับน้องแบงค์ชอบมากๆเลยนะครับ นี่ต้นนี้ก็สวยนะ น้องแบงค์ก็ชอบนะครับ ไม่จะชอบเก็บไม้สะสมนะครับ ไม้ อันนี้จะเป็นตู้แบบเก็บไว้สะสมนะครับ นี่ ไม้น้องแบงค์นะผม แบบเพื่องามครับนี่ ถ้าแบบวันสำคัญเนี่ย งานเกษียณหรือว่าอะไรน้องแบงค์ก็จะเอาไปให้ ผู้เกษียณนะครับก็จะได้เป็นชื่อที่เป็นมงคลอย่างต้นนี้นะครับ เนี่ย ชื่อต้นนี้นะครับต้นนี้มงคล จะเป็นทองเศรษฐีนะครับ ทองเศรษฐีสวยมากๆครับ น้องแบงค์ชอบชื่อที่เป็นมงคลนะครับ สวยมากๆเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็น้องแบงค์ก็ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ ยามเย็นเนาะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องแบงค์นำบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ